นมาหวยพร้อมสมสื่นยกยังไงนอของดี โย กุลีนอตั้งโตจิตหอดหอสมพัน ถวายการนอถูกมือเพื่อให้แก้วเงินคำบูชานำทุกคำเศร้าตาต่อเท่าชีวัง ให้มีหวังได้สืบสร้างผู้ลางสามประการ ว่ามาเยอะ
มานะขวัญนะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ทั้งแม่ทั้งลูก
ผู้ล่างสามประการในเจ้ามาเรียนเอากรรมมาตันได้ที่ทวนทุกคุมล้วนที่ขึ้นงาน 84,000 พระธรรมขันธ์ในเจ้าหูอย่าได้ผู้ทางปัญญาสัมมาคาเพียรความพร้อมให้อ่อนน้อมอยู่ในธรรมอย่าคิดทำทางชั่วให้เจ้าหน้าคนตกสุขโนโศกาขอให้มีความสุขสมบูรณ์อย่าเดือดร้อนขอถวายพระพรว่าชัยตุภวังชัยมังคลาชัยมหามงคลความสุขสมบูรณ์จงมีแก่เจ้านาคทุกภาคทุกประการเถิดสาธุเป็นหัว สยสิทธิทานังลาบังโสติภกยังสุขังภาลังสิริจยวันโนจะโภคังวุฒิยสวัสวัสสาจายุสิวะสิทธิภวันตุเต เอาบัดนี้เอากระชับเอาไข่ป้อนหน้าบัดนี้ ไข่ใส่มือหน้าแต่ก่อนเนี่ยจะปลูกสองบันเนี่ยปลูกบันเดียว เอาหน้าเสียน้ำเป็นมาเอามือมาใส่ผักหวาน เอาต้มไข่ใส่มือตามขีดตามฟองตะก้อนเอา
ใส่แม่
เอาใส่น้ำใส่น้ำ วันนี้เอามือมาแตะผักหวานเลี้ยงผูกนะ ผูกเกี่ยวเลย จะเป็นผูกสองบ้าน เอามือมาใส่ผักหวานมาเอามือมาแตะผักหวานก่อน เอาใครก็ได้ที่เคยสัมผัสกับการประกอบพิธีเอามือหน้ามา มือข้างไหนก็ได้ เอา ข้าวต้มใส่น้ำเนได้เถาใส่น้ำเนได้ก่อนไข่หน้า ใส่น้ำ ใส่น้อย เดี๋ยวจะได้ผูกยังว่าท่านถึงขันผูกเด้ว่าท่านถึงขันผูกแขนเด้อันนี้อนุโลมใหม่ที่นี่ตามจริงๆแล้วต้อง บิดฟ้าแต่ก่อนยังได้ผูก ว่าท่านแล้วก็ที่ว่าท่านได้ผูกนี่อนุโลมใหม่ที่นี่เป็นที่ท่าว่าท่านแล้ว ว่าท่านได้ผูกเดี๋ยว เอา เดี๋ยวโยมผูกแขนเลยเด้อ ผูกแขน วานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วาสีสีพญาคงคานาทีน้ำพระรัตมีเป็นท่าตะปุกเสกแล้วจากพระปัจเจตงไงไปสารแล้วจากปณิพานอินตานยาวโย ดน้ำมันนี้มีประโยชน์ทุกสิ่งทั้งหลายและจากหันซ้ายหอยตินนอปาบาท น้ำมันนี้บ่ได้ขาดไหลลังลงมาจากสนุติดาอินพรหมยมมาลาชออกจากสาโนดาของพ่อพระอินทร์เปิ้นก็จะได้ลิ้นไม้นางเจ้าโลกทำให้หายโศกปัญญาโลกาบ่แม่น้ำสุราอยู่ในขนนอกขามปอมน้ำมันนี้ไหลกระทอมปัจจบักสีพระเวทพระที่ขึ้นมาต้องออกน้ำนี้ไหลมองสนุติดา บอนปฏิสถาออกไปนอกตัดเจตน้ำวิเศษใสเนสำคัญพรหมจากสวรรค์ถือไผกระสางจะได้มีรูปร่างคือดังเทวดายศหยาดลงมาสาวเป็นน้ำพระเจ้า มีมาแต่เก่าพ่อแม่โบราณพญาพิมพิสารถือเอากนูน้ำอันนี้มีมาตั้งแต่ปู่แต่ปูเท่าแก่นมึงแผนออกจากแดนสันเขาลุกไกลาจากปราสาทเกศแก้วหุ่นนี้จากเมืองไผ่สาลีเขาเรียกพระทองน้ำนี้แหละจะคลองพื้นปัตตภีน้ำไม่ต้อนี่มวยผมสิทธิ์เก่านำพระพุทธเจ้าองค์เอกสัทธา ที่ติดหูจิตตาผู้ใดกระสือ บ่แม่น้ำแนวอื่นน้ำพระเมตไตรน้ำใสใสดีดีสะอาดน้ำพระปฏิทาเสกเป้าเสกมนต์หายกังวลโลกพระปัญญาตินาสันตุจงหายไปมือนี้วันนี้วานโมทายามาอาอุอิติปิโสวิเสเสอิอิสิเสตเนตังสัตตพุทธติปิอิอิติปิอิพวกจิตไม่พวกไก่น้ำไม่